สวัสดีครับผม สวัสดีครับมื้อนี้เรามีเมนูครับผม วันนี้เรามีเมนู ต้มหนูครับว่าจะต้มส้มหนูครับหนูครับผม ตอนนี้เชฟตีแอร์กำลัง ทำความสะอาดหนูครับผมกำลังลกขนหนู กำลังถอดเสื้อหนูครับ เดี๋ยวผมขอไปถอดเสื้อหนูซอยเชฟตีแอร์กัน ครับผม วันนี้ นะครับกำลัง คั่วหนูครับผม เดี๋ยวเราไปเฮ็ดเมนูแซ่บๆนำกันครับ ต้มครับมื้อนี้ต้มหนู ต้มส้มหนูครับ ท่านผู้ชม ตัวนี้ เชฟตีแอร์แล้วก็สิป่นครับป่นกุ้ง ครับก็โตบ่ใหญ่ดอกครับผมโต ขี้หนูต้องขาวจักหน่อย ครับเดี๋ยวขอคั่วขอไอ้เนี่ยก่อนครับเดี๋ยวกันไปติดตามตอน เฮ็ดกับข้าวครับผม ตอนปรุงตอนคุณละครับ ตอนลงหม้อแล้วครับ ครับผม
จะเลือดออกแล้วรุ่น ยาว
ครับนี่ เครื่องปรุงของเราก็สิมีนี่ครับ เครื่องปรุง ต้มหนูของเราก็จะมีนี่ครับพริกแห้งใส่ลงไป ครับผม แล้วก็จะมีใบมะกรูดครับ ใส่ลงไป ใบมะกรูดแล้วก็จะมีตะไคร้ครับผม แล้วก็จะมีหอมแดง เดี๋ยวผมไปเอาหอมแดงมาใส่ก่อนครับ ข่านี่เอาใส่เป็นจังซี่ครับ แล้วก็นี่ครับผม นี่แหละแนวแซ่บเฮา มะขามเปียกครับผม
ท่านเออแล้วเดี๋ยวว่ามีลืม
<laughs> มะขามเปียกนะครับ อันนี้ก็เชฟตีแอร์แล้วก็สิตำป่นกุ้งครับ ตำป่นกุ้งนะครับท่านผู้ชม ครับเชฟตีแอร์ทำอะไรครับผม
ตำพริก พริก
สิเฮ็ดหยังครับ
แจ่วกุ้ง
แจ่วกุ้งบ่ใส่กุ้งแบบใด
กุ้งกาม
แบบใดคุณลุง
กุ้งกุลาตำป่น
ตำป่นกุ้งเนาะ
ตำป่นตำแจ่วนี่แหละปิ้งแห้งๆเลย
ปิ้งแห้งๆ
ตามในบาทนี่ครับมันแรงๆนี่ ว้ามะขามเปียกนะใส่ให้มันเปรี้ยวๆอย่างหน่อย
เอาไหมลุงนี่เด้ลุง
ฮะ
นี่ห่อมันอยู่นี่ นี่มันกระติบเขานี่ลุง
มันมีกินหลายเพียงพอหรือเปล่า
ก็ตัวนั้นผมไล่เรียบร้อยเลยเด้ <laughs>
นี่บ่หลายนะทำพอนี่นะ
พอได้เป็นสมเนาะ
เพราะมัน
ครับ
เปรี้ยวจังน้อยลงไปบาทนี่
มะขามเปลือกลงไปครับผม
มีแกนบ่มีแกนกันยามัน
มีโอ้ยตั้งแต่ในมะขามเขาก็เคี่ยวดอกลุง
แล้วบนยวกแห้งเนาะบาทนี่ กุ้งลงไปแล้วบ่นั่นแล้วบาท
กุ้งย่างเอาลงเลยเนาะ
โอ้ใส่กันน้อยลงใส่หลายบ่บ่จักมันเค็มบ่จักมันใส่แล้วก็เดี๋ยวบาด
ครับผม ครับผมบัดนี้ ป่นกุ้งเชฟแอร์ก็เสร็จเป็น ที่เรียบร้อยแล้วครับผม ตอนนี้เชฟแอร์เรากำลังสิลวกนี่ครับลวกสะเดา กินกับแจ่วกุ้งนี่ครับ กินกับป่นกุ้งนะครับท่านผู้ชม
เฮามานี่มันเป็นแต่เอามาแต่พุ่นบ่
แม่นลงแต่พุ่นแหละ
ก็แต่มันเบิดเนาะ
บ่เบิดแม่น
คิดว่ามันสิกรอบมันบ่กรอบ
ครับเชฟทีแอร์กำลังลวกผักสะเดาครับผม ลวกสะเดานะเอาไปกินกับ ป่นกุ้งเราครับผม
อืม หุงเนี่ยมันมาหน่อยนึงก็เอาแล้วเนาะ
เอาเลยเลยลุง
ลม
มันหล่นดิ ครับบัดที่นี้เดี๋ยว เฮามานี่ครับผม มาเฮ็ดเมนูต้มส้มหนูกันครับ เราจะมาทำเมนูต้มส้มหนูนะครับผมท่านผู้ชม เดี๋ยวขอตั้งกระทะตั้งหยังก่อนครับ ครับผม น้ำก็ได้ที่แล้วครับบัดนี้ เดี๋ยวเราก็สิ ครับเอาเครื่องลงไป เอาเครื่องลงไปครับผม ปรับจัดลงไป เครื่อง เยอะๆน้ำไม่ต้องหลายนะครับต้มหนู น้ำไม่ต้องเยอะเท่าไหร่ครับผมท่านผู้ชม ได้การละ วันนี้ก็สิเอา ข่าลงครับ คนมีข่าครับผม ตอนนี้ก็เอาข่าลงไป ครับเกลือนิดหน่อย จัดลงไปครับ แล้วเราก็เอาหนูลงเลยครับผม หนูที่เราทำไว้นะเราเอาลงไปเลย ปรับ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  สามตัวครับหนูมันนี่ ตัวบ่ค่อยใหญ่ปานใดแต่ก็โอเคครับพอได้ครับ ครับเดี๋ยวรอมัน สุกจักหน่อยเราก่อนเอาบักขามเปียกลงครับผม ครับหนูได้ที่แล้วครับผม เราก็จะเอานี่ครับ ขามเปียกลงครับผม โอ้ยหลายโพดบ่ อย่ามันหลายพอครับเอาลงซ้ำหนึ่งครับผม เอานิดหน่อยนะ ท่านผู้ชม อย่ามันเปรี้ยวพอครับเดี๋ยวถ้ามัน บ่พอเอากันเอาใส่อีกครับผม ปราบ ใส่ลงไปแล้วนะแล้วเราก็จะปรุงอะไรครับท่านผู้ชม รสดีใส่ลงไป ครึ่งช้อนโต๊ะ ผงนัวใส่ลงไปครึ่งช้อนโต๊ะ แล้วก็จะมีนี่ครับน้ำปลาน้อย ใส่ลงไป เพื่อความนัวครับผม น้ำปลานิดหน่อยครับปึ๊บ โอเค เดี๋ยว รอจังหน่อยค่อย ให้น้ำมะขามเปียกมันออกค่อยมาซิมกันครับ ต้มส้มหนู ซิมมึงลุงมันเป็นเลย ขาดเหลืออิหยังใส่อีก เป็นเลย
ปลาแดกใส่แล้วบ่
ใช่แล้วลุง บ่ทัน
คือมันปะบ่มันคือจะจืด
จืดๆเอาปลาแดกใส่อีกลุงในขวด จืดบ่
จืดมัน
โอเคครับผม
มันปะ
เราก็จะ ปรุงครับช่วงนี้ ต้มส้มหนูเรา ปรุงลงไป
อืม
ฟดอุ๊ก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 เลยครับ
ได้แล้วบัดนี้นัวแล้ว
ได้แล้วมันบ่ลุง
นี่ล่ะ
ลุงเอาผักลงให้ผมนะครับ
หยอดแดกอีกจักหน่อยก่อน
จังหน่อยก็ได้ลุง
ใส่คือว่าเข้าปาก
<laughs> ผักลงแล้วเลย ตอนนี้เชฟที่แอร์เราก็เอาผักลงแล้วครับ มีอันนี้นำนะครับ ใบสะเดาดอกสะเดานิดหน่อยครับ ขมอำลำครับผม แล้วก็มีต้นหอม แล้วก็มี ใบกะเพราครับผม ต้นหอมใบกะเพรา จวดครับจวด เอาแล้วครับพี่น้องวันนี้เราก็ รอไปอยู่ไปกินกันครับบัดนี้
ไข่ได้ที่แล้วทอดอีกบ่
ครับ เอาละครับท่านผู้ชม ตอนนี้เราก็ผักลงผัก
ล้างดีบ่หมอ
ล้างดีแล้วลุง
คม ไข่คม ทอดไข่คม
เราก็มีสะเดา แล้วก็ต้นหอมแล้วก็กะเพราครับ เดี๋ยวซิมครับผม ได้การเลยบัดนี้ เอาความขมออกก่อนลุง เอาไอ้ความขมออกสักหน่อยก่อนนะ เพราะว่ามันจะไม่อ่อมหล่อมนะมันจะขมนะ <laughs> โอเคครับผมเดี๋ยวผมเอาไอ้ ใบสะเดา ดอกสะเดาออกก่อน มันขมแห้ง แล้วสิบ่เป็นตะกินครับผม ครับ ต้มหนูของเรา ก็จะประมาณนี้ครับ ท่านผู้ชม เดี๋ยวซิมอีกจักบาทก่อนครับ โอเคได้การแล้วครับ เอาละเด้ เอา ได้แล้วลุง ไปหาอยู่หากินกันครับบัดนี้ โอเคครับท่านผู้ชม ต้มหนูของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ
โปรตีนได้บัด
โปรตีนนี่จัดเลยลุงโปรตีนเรา
ฮ้อนแล้วบ่
ฮ้อนแล้วครับ
หม้อร้อนเด้โอ้ยเราไปถอดไฟแล้วมันก็บ่ฮ้อน ขึ้นมา
<laughs> เดี๋ยวชิมอีกก่อน ได้ เพราะว่ามันบ่ขมมากครับมันจะอ่อมลอมนิดหน่อยครับผม อ่ะเดี๋ยวเราไปหาอยู่หากินกันครับบัดนี้ ได้การแล้วเด้ แซ่บครับแซ่บ ต้มหนูของเราวันนี้ก็จะประมาณนี้ครับผม อายห่วยๆเลย โอ้คักขนาดครับ เดี๋ยวเราไปหาอยู่หากินกันครับ
โปรตีนเลยบอก
โปรตีนอ๋อ
บอกฟาดบอกโปรตีนเด้นี่
ตอนนี้
อาหารเสริมอาหารพิเศษ
เชฟพีแอร์ก็
โอ้ยนี่เพิ่นเอิ้นโปรตีนเลยนี่
เอาโปรตีนลงครับ
อาหารเสริมเด้
อาหารเสริมครับนี่
โอ้บ่น่ากินเด้พวกโสดนี่พวกนี้
อ๋อ ตัวนี้เมนูเสริมครับอู้ ได้การแล้วลุง เอาเลย มาเดี๋ยวไปหาอยู่หากินเขากันครับบัดนี้ ท่านผู้ชม บัดนี้ เอา มาไหมเสือ ครับเลยพี่ ครับผม บัดนี้มากินเขากันครับ ต้มหนู กับป่นกุ้งครับแล้วก็มีเมนูเสริมครับผม คำใหญ่ๆเข้าไป ได้การแล้ว เนาะเดี๋ยวขอไปกินเขากันครับ มื้อนี้ก็ซ้ำนี่แหละครับผม ลากันไปครับส่ำนี้ครับ บ๊ายบาย แจ๋ว